นะคะก็ที่เกริ่นไว้นะคะแนนก็จะมีศิลปินนะคะดาวรุ่งดวงใหม่นะคะแล้วก็เป็นทั้งนักแต่งเพลงด้วยนะคะชายหนุ่มผู้นี้นะคะแหมมาไกลมากเลยบ้านพี่อยู่ลพบุรีนะคะคุณคมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะเป็นไงคะ
โห
ตอนแรกใช้เดินแบบกันไหน
ไม่ไหวค่ะ
สงสารน้องคม
สงสารพี่คม <laughs> สงสารพี่คมคือไม่ใช่อะไรคือพี่เขาก็สูงปกตินะบังเอิญในสูงเกินไป
เขาต้องหาพระเอกยะให้น้องคมแนะนำตัวค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผม คมอารมณ์ศิลป์คมคารมศิลป์นะครับพอดีเพิ่งออกซิงเกิลใหม่
จ้ะ จ้ะ
เพลงแรก
เออ
ชื่อเพลงโมเมนต์คู่กันครับผมประมาณนี้
เออ
โบะแมนคู่กันอื
ครับผม
เออ
ม
เป็นคนลพบุรีไม่ใช่เหรอเราอ่ะ
เกิดที่ลพบุรีครับ
แล้วทำไมไปบอกแม่นคู่กันล่ะ
ก็คือ ผมเป็นลูกผสมอีสานครับคนภาคกลางครับผม
อ๋อเป็นลูกครึ่งลูก
อ๋อลูกครึ่ง
ลูกครึ่งครับ
ครึ่ง
ครับผม
อินเทรน
อ่า อินเทรนอิน
ครับผม
เทรน
เทรนนะก็ได้ข่าวว่าอยู่ เป็นลูกผสม ลพบุรีสี่จังหวัด
ขอนแก่นขอนแก่น
อ๋อ
ขอนแก่นแล้วอะไร
ครับผม
ขอนแก่น
ครับ
อีกสี่จังหวัดเห็นบอกเอาสองจังหวัดเอง
คือ
เออ
ตายายขอนแก่น
อ่า
ปู่ย่าลพบุรีแล้วผมเกิดที่ลพบุรีไปโตที่เพชรบูรณ์
อ่า อ่า อ่า
แล้วปัจจุบันมาอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
ลูกครึ่งมา
อ๋อลูกครึ่งมาก
ครับผม
เออ
mix เอาสี่จังหวัดเลย
อ่ะ
ครับ
คมเนี่ยเขาเก่งตรงไหนรู้ไหม
อะไรคะ
แรงบันดาลใจเขาเนี่ยเขาเพิ่งรู้ตัวว่าชอบร้องเพลงตอนไหนรู้ไหม
ตอนไหนคะ
ตอนที่เขาโตเป็นหนุ่ม
โอ้โห
แล้วเขาแต่งเพลงเองด้วย
ว้าว
แล้วก็มีซิงเกิลเองด้วยนะอ่ะแรงบันดาลใจที่เราอยากจะร้องเพลงอ่ะเออ
ก็คืออยากเป็นนักแต่งเพลง
จ้ะ
ประมาณหนึ่งก็เลยเขียนเพลงขึ้นมา
จ้ะ อ่าอกหัก
ไม่เป็นเพลงสนุกสนุก
อ๋อ
มันผมเขียนมาจาก
อืม
ดักคอดักคอ
ดักคอไว้ก่อน
เขียน
จะบอกว่าโสดจะบอกว่าโสด
อ๋อ
เขียนมาจากคำของพี่อ่างเถิดเทิงอ่ะเดี๋ยวปัดเหนียวอ่ะ
อ่ะ อ๋อ อ๋อ
อ๋
นี่คือเป็นเพลง
โอ้อ่างเขาก็ดัง
อ
ใช่ใช่ใช่
นะ อ่าอ่า
ประมาณนี้ครับ
อ่าแต่หน้าตาเขาก็เล่นหนังได้นะพูดถึงเนี้ย
ได้อยู่ได้อยู
เออหน้าตาดูดีน่าไป
่
คือ
ชกมวยนะคุณนะ
<laughs> ยังไง
มีอีกเทปหนึ่งเรามีนักมวย
ค่ะอ๋อ
แต่ผมเคยต่อยมวยมาก่อนนะ
อ้าวจริงว่ะเห็นไหม
อ๋อจริงเหรอโอ้โห
จริงๆผมต่อยมวยมาก่อน
พี่นี่วาจาเป็นไงน้อง
ศักดิ์สิทธิ์มาก
คือต่อยมวยไม่ดังก็เลยมาแต่งเพลง
อ๋อ
อ๋อเออพี่คิดว่าตัวเองหน้าเหมือนนักมวยคนหนึ่งอะสามารถพยัคฆ์อรุณ
คือไปไม่รอด โอ้โห
โอ้โห
ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ฮะ
ไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหม
เออ
อ่ะแล้วตอน
แต่ชอบท้องมวยใช่ไหม
ชอบชกมวยแล้วพออ๋อไม่ดังก็เลยเปลี่ยนมาแต่งเพลงแทนเลย
คือ ต่อยมวยแล้วไปไม่รอด
เออ
อ๋อไม่รอด
ครับผม
ไม่ได้พี่เรารักษาหน้าดีกว่ามาเป็นนักร้อง
เรานอกเขา เออเรานอก
ครับครับ
ดีกว่า
เขาหรือเขานอกเรา
ผมแพ้แล้วคือแพ้รวดอ่ะ
อ๋อ
คือ มันคือลักษณะว่าเหมือนร่างกายเราไม่ไหวอ่ะ
อ่า
อ๋อเขารู้จุด
ไม่ใช่ทางเราแหละ
ใช่
ไม่ใช่
เออ
ใช่ใช่
ทาง
ไม่ใช่ทางเรา
ใช่
ก็เลยมาแต่งเพลง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็คือเราเริ่มว่าเราแต่งเพลงอ่ะคนเรามันต้องมีแรงบันดาลใจเหมือนหนู้อ่ะ
โอ
ใช่ใช่
ใช่
เป็นนางงามอ่ะต้องมีแรงบันดาลใจในการที่จะไปฟาดฟัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
คู่อริ
ใช่ต้องมี passion เลยว่าแบบ
อ่า
อยากลองเกิดมาสูงขนาดนี้เออ
แต่เขาเขาเนี่ยแต่งเพลงเอง
อืม
sample ให้ ให้ นิดนึง
เป็นน้ำจิ้มนะคะ
เหมือนเพลงไหนเพลงปัจจุบัน
เพลงซิงเกิล
เพลง
หรือซิงเกิลใหม่นะ
ใหม่เลย
เออ
<coughs> ชื่อเพลงบ่แม่นคู่กันนะครับ
ค่ะ
เออ
หรือว่าเฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กัน หรือว่าย้อนสวรรค์ บ่เป็นใจ ประมาณนี้แล้วกันครับผม
อ๋อ
เออเสียงก็ดีนะ
คือตื่นเต้นนะครับ
ตื่นเต้น
ตอนนี้ไม่ต้องชกมวยหรอกเป็นนักร้องนั่นแหละ
เออเป็นนักร้องดีแล้ว
สงสัยต้องเป็นอย่างนี้ คือถ้าเป็นนักร้องไม่ได้ก็คือเป็นลูกจ้างก็ดีกว่า
เออ
อ๋อ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วเรามีผลไหมเราออกเทปเนี่ยช่วง
โควิดเนี่ย
ระลอกสามอ่ะเออลอง
อืม
ผมว่าไม่น่าจะมีผลเพราะว่ามันเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืม อ๋อ
อืม
ครับผมไม่เหมือนซีดียุคซีดี
ออกผ่านโซเชียล สมัยก่อนมันต้องโชว์ตัว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เนาะ
ต้องออกงานคอนเสิร์ตแต่ช่วงนี้เราออกเรียกว่าอะไรออนไลน์ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ออนไลน์
เออก็เพลงอะไรนะนอกจากอะไรบ่อแม่นคู่กัน ใช่ไหม
คือซิงเกิลเนี้ยผมทำแบบเต็มรูปแบบ
มี อืม
อืม
ได้พี่อีทมาเป็นพระเอกได้น้องน็อตมาเป็นตัวดาวร้ายอ่ะ
อ๋อก็คือวน
แล้วก็ได้น้องโย
อืม
เวียนแถวเนี้ย
ใช่ใช่
สองคน
ใช่สาม
อ๋อ
ที่เราจะมาเดินแฟชั่นกัน
คนครับ สามคนกับน้องโยคนหนึ่งไม่มาวันนี้ครับผม
อ๋อน้องโย อ่า
แล้วอยากฟังเพลงแรกของพี่คมอะค่ะยังจำได้ไหมอะที่แบบแต่ง
อ๋อ
คือ
เพลงแรกแล้วดูสนุก
เพลงแรกเลย
คือเพลงแรกนี้ผมจะเท้าความนิดนึง
สนุกอะ ค่ะ
ผมแต่งให้ผมกะว่าจะให้พี่ยอดรัก
โอ
เออพี่แอลอ่ะพี่แอลอ่ะ
อ๋อ้
ค่ะ
ให้เขาร้องทีนี้ผมก็ไม่รู้
โห
ไม่ธรรมด
ว่าจะเข้าไป
ไม่ธรรม
า
ยังไง
ดา
อ่า
มันจะเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับว่า เห็น เอวลอยสายเดี่ยวอ่ะ
อ่ามีช่วงหนึ่งฮิต
อ๋อ
อ่าใช่ใช่ใช่
ฮิต อ่า
คนที่เกิดทัน
ทันทันอยู่ทันอยู่
ทันอยู่ยอดรัก
<laughs> ตอนอืมเคยฟังค่ะเคยฟังใช่
อ๋อเคยฟัง
อ่ะแล้วยังไงคะ
อ่ะ
ฟังอะไรไปล่ะ
เอาได้เลยพี่โห
เอาฟังสิ
แฟนๆรออยู่
ก็ประมาณนี้แหละกัน
อะค่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเมืองไทยทำไมแต่งตัวเปลี่ยวเปลี่ยว หน้าตาน่ารักน่าชังเห็นแล้วตาค้างเธอช่างทำเสียว ใส่เสื้อเอวลอยสายเดียวโชว์สะดือน่ารักจริงเชียวเห็นแล้วมันเคี้ยวเดียวปัดเหนียวสรอกประมาณนี้ครับ
โอ้ยเพราะมาก
ประมาณนี้ครับ
แม่ยกชูป้ายเป็นแถวเลย
มาเลยค่ะป้ายไฟเพียบ
ไปไปเอ้ยเสียงเขา
พอมากพี่สนุกจริง
เอาเมื่อกี้บอกมี
ดีนะ
โอ้
สองคนไม่ใช่เหรอครับ
ไม่หรอก
อ๋อ
เนี่ยเราก็ชวนเอง
แฟนคลับหมื่นกว่าเอาโบกมือให้แฟนคลับหมื่นกว่าหน่อย
อ๋อครับ
และดูแบบเยอะมาก
อะไรเดียวเยอะ ตีต่างตีต่างอย่าลืมแฟนคลับเราทั่วโลกนะ
ที่ต่างที่ต่าง ใช่ก็ออนไลน์ไงพี่คมก็บอกฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราแบ่บ
อ่า ใช
worldwide แน่นอนนะคะ
ใช่เอาเสียงก็ดีมากนะ
เสียงดีมากพี่
แล้วมีความคิดว่าในช่วงระลอกสามใช่ไหมเขาออนไลน์อยู่แล้วว่า
ค่ะ
เราก็ได้ผลตอบรับรู้สึกเป็นไงแฟนคลับ
ก็ตอบรับดีครับเพลงเนี้ยเพราะว่าผมทำแบบเต็มรูปแบบ
อ่าฮะ
ทำแบบ MV
อืม
อืม
เต็มรูปแบบเลย
เพราะว่าสมัยก่อนนักร้องเนี่ยพูดถึงสมัยยอดรักสลักใจดีกว่าเนาะหรือพี่เป้าสัญญาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนเนี้ยคือแบบ ต้องไปออกคอนเสิร์ตอะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วต้องเห็นหน้าใช่ไหม่แล้วนักร้องเนี่ยบางคนหลงเสียงนะ
ใช โอ้
บางทีไม่ได้เห็นหน้าหรอกได้ยินเสียงนี้แบบเคลิ้มแต่ตอนนี้เราต้องเห็นหน้าเพราะเป็นออนไลน์
ค่ะ อ๋อ ใช
ใช่ไหม่ต้องเห็นหน้า คือได้อารมณ์ใช่ไหมได้อารมณ์คนฟัง
เออ อ่าใช
เว่ลาร้องอะใช่ไหม
ยิ่งดู MV ไปด้วยเนาะโอ้โหยิ่งแบบว่าถ่ายทอดบทเพลงผ่าน
เราก็ต้องเจอ ใช่
MV เพราะว่าเพลงนี้ก็ได้ของพี่คมก็จัดเต็มเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ คือปกติเนี่ยศิลปินเนี่ยปกติก็จะมีคนแต่งเพลง
ค่ะ
แต่นี่เขาแต่งเอง
แต่งเองร้องเอง
ร้องเอง ก็ถือว่า
ฟังแล้วก็ฟังเองด้วย
อ๋อไม่ใช่พี่มีเพื่อนฟังด้วย
มีอย่างนี้ได้วยเหรอ
ฟังเองด้วย
มีเพื่อนฟัง
ครับ
มีเพื่อนฟังมีเพื่อนฟัง
นะก็อยากให้คุยให้กำลังใจของทุกคนน่ะ
ค่ะ
นะในวงการศิลปิน นะที่ให้ผ่านปัญหานี้ไปได้ให้น้องคมเขาให้กำลังใจ
ค่ะ อ่ะ
กับศิลปินดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ขอฝากผลงานเพลงแล้วกันนะครับ
จ้ะ
อ่ะ
ก็ขอฝากผลงานเพลงบ่แม่นคู่กันนะครับคือเพลงนี้ผมเขียนมาจากความรู้สึกของผมนั่นแหละคือมันเป็นชีวิตจริงของคนทำงานนะครับ
จ้ะ จ้ะ อ่า
แล้วก็ถ่ายทอดมาเป็นบทเพลงแต่งเองร้องเองแล้วก็
อืม
ลงทุนเองทุกอย่างครับผม
อืม
ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
อืม
อ่า
ค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจศิลปินคนที่อยากจะ ร้องเพลงแบบเรา ให้กำลังใจน้องๆรุ่นหลังที่อยากจะมาเป็นน้องคมอ่ะ อยากจะเป็นนักร้องอ่ะ
ก็ ครับผม
เออ
ก็คือ
ต้องอดทน
ต้องมีความตั้งใจก่อนครับ
อืม
ต้องมีความตั้งใจแล้วก็คือไม่ต้องกลัว ว่า
อ่า
จะดีไม่ดี
อ่า
คนจะติจะชมก็แล้วแต่เขา
ต้องมีความเชื่อมั่นในผลงาน
ใช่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 ครับใช่ครับ สำคัญต้องมีตังค์ด้วยนะ
อ๋ออ่ะเออเรื่องนี้
อืมก็ต้องมีทุนนิดนึง
ถ้าไม่มีตังค์จบเลย
สำคัญ
อืม
นะครับคือ
เออน้องเขาพูดตรงมากเลยอ่ะ
เรา ก็ประมาณนี้แหละ
อืม
เออนี่ซื่อเนอะมีแฟนยัง
จี้มากเลย <laughs> โอ้โห
ครับ แฟนคลับหรือแฟนอะไรครับ
โอ้โห
อ่า
อันนี้ขับมาเองหรือเปล่าหรือมีแฟนขับล่ะ
เล็กน้อยเล็กน้อย
ขับมาเองขับมาเองขับมาเอง
เอาขับมาเอง
อ๋อขับมาเ
ขับมาเองขับมาเอง
<laughs> เอาขับมาเองอ่ะสาวๆ
อง น่าชวนไปเล่นตลกนะ
โอ้โหได้อยู่
นะก็ต้องมีความอดทนมีความเชื่อมั่นข้อสำคัญจริงๆในเรื่องทุนนะถ้าเรามีความสามารถนะ
ค่ะ
ก็คนที่เขาเห็นความสามารถของเราเนี่ย
อืม
บางคนเขาก็มีแรงบันดาลใจนะเขาก็จะลงทุนให้
อืม เขาก็จะวิ่งมา support เราเลยอืม
ใช่แต่นี่ถือว่าเขาก็ เก่งนะเสียงก็ดี
ค่ะ อืม
นะแล้วก็เขามีความเชื่อมั่น
ใช่
เออไม่มีใครฟังฉันฟังเอง
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะมา
ใช่ไหม
วันเนี้ยเชื่อว่าเดี๋ยวมีแฟนๆมาฟังพี่คมอีกเพียบแน่นอนนะคะ
ใช่
สาธุ
เพื่อสนับสนุนผลงานดีๆ
ใช่
ครับผม
แบบนี้นะคะ
แล้วก็แม่ยกพ่อยกเนี่ยเขาก็สมัยก่อนก็ต้องมีแบงค์อะไรนะ
ค่ะ ค่ะ เอาแบงค์ห้อยใช่ไหม
ยกนี่คือยกไปทิ้งหรือยกไปไหนครับ
<laughs> ยกเข้าบ้านเลยไหมคะพี่
ผมกลัวจะยกไปทิ้งซะมากกว่า
คือ สมัยก่อนเนี่ยเราไปถ่ายหนังถ่าย
ค่ะ อืม
อืม
รายการ
ค่ะ
เราก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งร้องเพราะมากเลยเรายังบอกเฮ้ย เสียงดีนะ เออพวกแม่ยกเขาก็ปลื้มกันพอหันหน้ามาตกใจ
อืม
ใช่ไหมคะ
เพื่อนเรา
อ๋อ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นนักร้องดังไปแล้ว
นึกว่าใครที่ไหนใช่ไหมอ๋อ
อ่า จริงๆอ่ะเขาไม่ชอบร้องเพลงแต่บางคนเขามีอารมณ์ไงเหมือนเขาอ่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
มีอารมณ์ก็อยากจะร้องอยากจะพูดอะไรออกมาใช่ไหมพอเขาแต่งเพลงเขาร้องแล้วเขา happy เขามีความสุข
ค่ะ
ที่ได้ทำผลงานของเขา
อืม
นะก็ศิลปินคนไหนนะคะที่อยากจะก้าวตามรอยของน้องคมของเรานะคะก็สามารถจะเอาหลักที่น้องเขาบอกก็คืออดทนมีความเชื่อมั่น
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ แรงบันดาลใจใช่ไหม
อืม
อ่าอ่า
ค่ะ ก็ต้องมี passion ในการที่เราอยากจะทำเนี่ยเนาะค่ะ
ใช่ใช่อ่ะแล้วเขาจะหาฟังได้ที่ไหนบอก
ติดตามได้ทาง YouTube นะครับ
จ้ะ
ช่องกันเองเรคคอร์ดของอาจารย์ตูนสว่างบุญครับผม
อื
จ้ะ
ม
ครับ
แล้วก็มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆคลับที่จะติดตามอยู่ตอนนี้เชิญเลยค่ะ
ก็ฝากผลงานเพลงนะครับ
ค่ะ
ที่ทางช่อง YouTube เลยนะครับ
จ้ะ
บ่แม่นคู่กันคมคารมศิลป์
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับผม
ค่ะคมคารมศิลป์ชื่อก็ดีเนาะ
ครับ ก็คือมันเป็นคำพูดที่คล้ายๆว่า เป็นคำพูดอะคำพูดที่มีศิลปะประมาณนี้
อืม ใช่ ใช่
เอามาเขาเรียกอะไรนะมาเป็นนามสกุล
อ่า
อืม
ครับผม
นะคะเขาก็ถือว่าเป็น นักร้องที่มีพรสวรรค์เนาะ
ค่ะ
นะแล้วเขาเป็นคนพูดตรงอ่ะ
ครับ
นะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะก็ฝาก สมัยก่อนเขาเรียกอะไรฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจว่า
อ้อมอกอ้อมใจแฟนเพลง
ยุคสายันสัญญา
โห
เออเราลองพูดยุคสายันสัญญาสิ
โอ้ คงจำไม่ได้แล้วครับต้องให้แสนรักเมืองโคราชพูดดีกว่า
<laughs> โอ้โห
อ๋อ
ก็ต้องฝากผลงานเพลงของพี่คมเอาไว้อ้อมอกอ้อมใจของแฟนเพลง
ใช่
ครับผม
ทุกท่านด้วยนะคะอ่า
นี่เขาแฟนยอดรักสลักใจ
<laughs> คุณพ่อชอบฟังค่ะ
อ้าวจริง
ก็เลยแบบว่ารู้อะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
เออนี่เราไม่ผิดอ่ะที่ นี่จะให้เขาแทนที่จะไปสอนนางงามบุคลิกภาพเนี่ย
<laughs> จริงๆเน็กจะชอบร้องเพลงนะคะพี่แนนซี่นะ
อ๋อเออเออเธอให้เขาแต่งเพลงให้มาอาจจะแต่งเพลงให้
โอ้โห
คือตอนนี้ผมกำลังหานักร้องหญิงอยู่นะ
น้องไหน
โอ้โหขนาดนั้นเลยอะคะ
เอาจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะ
โอ้โห
อ่ะเธอลองเสียงหน่อยสิ
ไม่ธรรมดา
คือเพลงเนี้ยผมเขียนไว้แล้วนะ
ไหน
ค่ะ
แต่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเวอร์ชันของผู้หญิง
เออ
อ๋อเวอร์ชันผู้หญิง
เนี่ยที่ผมเนี่ย
เออ
โอ้ my god ไม่เคยร้องลูกทุ่งมาก่อนเลย
เพลงเนี้ย เนี่ยอาจจะมีได้เขาเรียกอะไรร่วมงานกันอะ
โอ้โห
เอาจริงๆ
ไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแล้วมีเวอร์ชันผู้หญิงด้วยอะ
ไม่ธรรมดา ต้องเพลงของพี่เอใช่ไหม
ต้องด้วย
ไม่ธรรมดา
โอ้โหต้องเต้นด้วยไหมอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
เออนะคะก็ขอฝากน้องคมนะคะไว้ให้ติดตามกันในช่อง YouTube ที่น้องก็บอกนะคะก็เราให้กำลังใจของคนที่ ตอนนี้กำลังหวาดกลัว ระลอก3นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปหนึ่งสถานอโคจรเนาะ
อืมค่ะ
แต่เวลาไปไหนอ่ะเราก็ต้องระวังนิดนึงใช่ไหม่
ใช
ก็หน้ากาก อนามัย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ face shield ด้วย
ค่ะ
บางคนก็ใส่สองอย่างเลยนะแล้วก็เจลแล้วก็เว้นระยะห่าง
อ่า ค่ะ ค่ะใช่ถูกต้อง
นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเนาะน้องคมของเรานะคะเดี๋ยวเราจะให้ชม MV ท้ายรายการนะคะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์เรา
มีใครบ้างคะพี่แนนซี่
ไม่มี ไปชูป้าย
เดี๋ยว
ชูป้ายชูป้าย NK Express Travel เจ้าของชื่อคุ้นๆ
อ่า อ๋อเจ้าของชื่อคุณ
ที่จัดแรลลี
อ๋อโอเค
่แล้วตอนนี้แรลลี่เลื่อนไป
ไม่ได้ต้องเลื่อนไปก่อน
มิถุนา
ค่ะ
นะเพราะแรลลี่เราก็จัดหัวหินชะอำ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เรามีสบู่ นะคะของคุณพี่จันยาคณะมรดกโลกทะลุมิติจำได้ไหม
อื
เขาก็ขายเพื่อการกุศล
ม ค่ะ
นะซึ่งส่งสไลด์มาแล้ว วันนี้คุณพี่ก็ติดคิวไปลำ
อืม
ซ้อมท่าใหม่นะ
ค่ะ
เพราะเทปหน้าเนี่ยคุณแหม่มก็จะมาทะลุมิติให้เรา นะคะ
<laughs>
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ NK Express Travel นะคะ New Asia Update ฟ้าใส
ค่ะ
Sky Blue Channel นะคะ แล้วก็สปอนเซอร์หลาย ๆ ที่สนับสนุนเราขอบคุณ แขกรับเชิญของเรานะคะ น้องคมนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่คมมาก
ค่ะ
สวัสดีครับ
เลยนะคะ
แล้วก็เราขอบคุณมิสเอเชียน้องไนท์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ แล้วก็จะพบกับเรา ในเทปหน้านะคะ
ค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับเม้าท์มันบันเทิงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ